สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ยายปังก็จะพาเข้าสวน หลังจากฝนตกมาหลายวันนะคะ ตกแทบทุกวันเลย วันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ค่ะ แต่เราก็ต้องมาดูพืชผักสวนครัวนะคะ ที่สวนหลังบ้านนะคะยายปังก็ปลูกหลายอย่างอยู่เหมือนกัน แล้วก็ทำบ่อเอาไว้ รดกับพืชผักสวนครัว ก่อน อื่นนะคะยายปังก็จะมาพรวนดินก่อน เพราะว่าหน้าดินของเราเนี่ยค่ะ ฝนตกมากๆนะคะ จะทำให้ดินแข็งดินแน่น ยายปังก็จะมาพรวนดินใส่ปุ๋ยให้กับถอนหญ้าวัชพืชออกนะคะ แล้วก็พรวนดิน ไม่ว่าจะปลูกเอาไว้นะคะ ก็หลายอย่างเหมือนกันเนาะ มีมะเขือ มีพริกนะคะ โหระพา ใบแมงลัก แล้วก็มีฟักทองด้วยค่ะ มีหลายอย่างอยู่นะคะ ที่สวนเล็กๆนะคะ วันนี้ฝนไม่ตกนะคะ ตาก็ตัดหญ้า ด้วยค่ะ ทำความสะอาดในสวนของเรานะคะ มาดูค่ะว่ายายปานปลูกอะไรไว้บ้างนะคะ มีมะเขือนะคะ ที่ยายปานใส่ปุ๋ยพรวนดินให้เขาโตไวอะค่ะ ก็จะมีปุ๋ยคอกที่ยายปานใช้โรยเนาะ แล้วก็พรวนดินใบอย่างงามเลยค่ะ ใบอย่างใหญ่เลย นะคะ ก็จะมีมะเขือเทศ กำลังออกดอกเลยค่ะ บ่อนะคะยายปานไม่ได้เลี้ยงปลาค่ะ ก็คือเอาไว้รดกับพืชผักของเราที่อยู่ในสวนเนี่ยค่ะ เราทำบ่อไว้แบบนี้นะคะ สะดวกสบายมากเลยค่ะ เราใช้น้ำในบ่อนี้แหละค่ะ รดกับพืชผักสวนครัวที่ เราปลูกเอาไว้นะคะ ในสวนของเรานะคะ ช่วงหน้าฝนเนี่ยค่ะ กระเจี๊ยบจะโตไวมากเลย แล้วก็ติดลูกดีมากเลยค่ะ อย่างงามเลย ไม่ว่าจะเป็นถั่วฝักยาวนะคะยายปังก็ปลูกฟักทองไว้หลาย ต้นอยู่นะคะ เห็นไหมคะ ใบอย่างงามเลย ฟักทองนี้หน้าฝนก็ปลูกงามมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใบโหระพากะเพราใบแมงลักนะคะ ปลูกง่ายค่ะ ช่วงหน้าฝนนี้ใบจะงามมากเลย ยายปังก็จะบำรุงใส่ปุ๋ยด้วย เป็นน้ำหมักมูลวัวนะคะ หรือขี้วัวของเราบ้านๆนี่เองค่ะ ขี้วัว1กิโลนะคะยายปังก็ใส่น้ำไว้นะคะ หมักเอาไว้เลย10ลิตรนะคะ ทางนี้นะคะยายปานหมักเอาไว้ 1 เดือนนะคะ ถ้าเกิดเราเร่งรีบเนี่ยค่ะ 1 คืนก็ใช้ได้หรือ 5 วัน 7 วันก็ใช้ได้ค่ะ วิธีใช้นะคะ น้ำ 5 ลิตรยายปานก็เอาใส่ 1 แก้วค่ะ ใช้รดได้กับพืชผักทุกชนิดเลย ในปุ๋ยคอกของเราก็จะมีไนโตรเจน มีฟอสฟอรัส มีธาตุอาหารมากมายเลยค่ะ ทำให้พืชของเรานะคะ ใบเขียวใบงามลำต้นแข็งแรง ทำให้ดินของเราร่วนซุยด้วยนะคะ ใช้รดได้กับพืชผักทุกชนิดเลยค่ะ ที่ปลูกเอาไว้ในสวนนะคะยายปังก็จะใช้รดอาทิตย์ละ 1 ครั้งค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็ผสมง่ายๆเลย น้ำ 5 ลิตร ก็ประมาณนี้นะคะ 1 แก้ว เอาใส่ไปเลย เราก็กะเอานะคะ เพราะว่ายายปังก็จะใช้ประจำเนาะ มาดูผักชีนะคะ ผักชีที่ยายปานหว่านเอาไว้เนาะ ใบเขียวใบงามมากเลยค่ะ ใช้รดได้เลย ต้นกล้าอ่อนเล็กๆแบบนี้นะคะ ฝนตกบ่อยๆเนี่ยค่ะ ทำให้ต้นไม้ของเรามีใบเหลืองนะคะ ต้นแคะแกน ใช้รดได้เลยค่ะ ทำให้ดินของเราร่วนซุยนะคะ ลองทำดูนะคะ
ปุ๋ยน้ำหมักมูลวัวนะคะ หรือขี้วัวของเรานะคะ ลองทำเอาไว้ใช้เลยค่ะ
ยายปานก็หมักเอาทิ้งไว้ใช้ในสวนเลยค่ะ เวลาเราต้องการใช้เราก็มาตักเทราดรดเลยนะคะ ทำง่ายๆค่ะ ลองทำไว้ใช้ดูนะคะ พืชผักของเราจะได้
โตเร็วใบเขียวใบงามค่ะ ติดดอกติดผลได้ดีนะคะ ลองทำดูค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ